AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา 4 โมงเย็นฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในส่วนของ AiSarn ออร์แกนิคฟาร์มนะครับผม วันนี้ ก็จะพาเพื่อนๆมา เอาเมล็ดแปลงผักสลัดนะครับ ใส่ลงบ่อเพาะ บ่อหลุมพวกนี้ครับ แล้วเลี้ยงไว้อีกประมาณสัก นับตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คือประมาณสัก18 ถึง 21 วันคร่าวๆก็จะประมาณนี้ เพื่อที่จะไปลงแปลงเพาะใหญ่อีกทีนะครับผม ตอนนี้เราก็ ต้องเลี้ยงแยก เพราะว่าถ้ามันเลี้ยงในแปลงเดียวกันนะครับ มันจะแย่งสารอาหารกัน แล้วมันจะไม่โตมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นเราต้องเลี้ยงลงบ่อใครบ่อมัน โดยเลี้ยงในแปลงเพาะพวกนี้ครับหว่านเมล็ด เลี้ยงไว้ประมาณ 7-9 วัน ก็แล้วแต่ว่า สังเกตดูว่าใบมันงอก เป็นใบที่3เรียบร้อยแล้วหรือยังใบ3ใบ4อะไรเงี้ยครับเราก็แยกมันออกมาใส่บ่อหลุมแต่ละบ่อได้ละ เพราะว่ารากมันเจริญเติบโตได้ดีในระดับหนึ่งละ เพราะถ้าต้นมันเล็กเกินไปอะครับรากมันยังน้อยอยู่ พอย้ายมาลงบ่อหลุมพวกเนี้ย มันก็อาจจะทำให้ตายง่ายมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับ อาจจะมีเสียงรบกวนเสียงรถเสียงลาบ้างนะครับ เพราะว่าผมเปิดร้านแล้วอยู่ข้างถนน ในหมู่บ้านนะครับ ไม่ใช่ถนนสายหลัก มันจะเป็นถนนสายรองที่มีรถวิ่งบ้างแต่รถจะไม่เยอะมากเท่าไหร่ วิธีการในการ ย้ายผักสลัดจากแปลงเล็กๆ ตรงเนี้ยครับ จากก้าเล็กๆเนี่ยเอามาใส่ในบ่อหลุมพวกนี้ครับ ก็แค่ใช้ ไม้ลูกชิ้นหนึ่งไม้อะครับ เจาะรูอย่างเงี้ยครับ เจาะรูตรงกลางเพื่อเราจะเอาผักสลัดเข้าไปใส่ ประมาณนั้นเอง ส่วนวิธีการก็คือ เราก็งัดเบาๆตรงผักสลัดนะครับ อย่าให้รากมันขาด เพราะว่า ดินเพาะกล้าของผมพวกนี้ครับ ผมหลักๆเลยก็คือผมจะใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนเป็นหลักเลยนะครับ ปุ๋ยมูลไส้เดือนแล้วก็ ใช้ขุยมะพร้าวละเอียด เห็นไหมครับว่ารากมัน งอกเยอะแล้วอย่างเงี้ยครับ เวลาเราเอามาลงบ่อเพาะบ่อหลุมพวกนี้ครับ มันก็จะทำให้ มันเจริญเติบโตได้ดีขึ้น ไม่ตายนั่นเองนะครับผม สุ่มเสี่ยงที่จะตายเพราะฉะนั้นก็คือ พอมันมีรากเยอะครับ มันก็โอกาสที่มันจะรอดก็จะมีสูงมากขึ้น เดี๋ยวนะครับ เราก็ค่อยๆเอามันลงไป ใต้ดินประมาณนี้ครับ แล้วเราก็กบ พอรากมันจะเริ่มเจริญเติบโตได้ดีในระดับหนึ่งแล้วครับรากมันก็จะออกมาแตกแขนงมาเยอะเพราะฉะนั้น ข้อดีก็คือมันทำให้ผักสลัดเราอะครับโอกาสที่มันจะรอด ก็มีสูงเพราะถ้า ไม่มีรากเลยอะครับ มันก็จะ เจริญเติบโตได้ช้าแล้วทำไมเราต้อง มานั่งเพาะตอนเช้ามืดหรือตอน ค่ำๆด้วยอย่างเงี้ยครับก็เนื่องจากสภาพอากาศเลยครับ เพราะถ้าเราไป ย้ายมันตอนกลางวันแดดร้อนจัดๆอย่างเงี้ยครับสภาพอากาศมันอบอ้าวโอกาสที่มันจะฟื้นตัวก็จะยากด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราถึงเอา มันมาย้ายตอนเช้ามืด คือแดดไม่ร้อนมากเงี้ยครับอากาศกำลังโอเคอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ทำให้มันยัง เวลาเราย้ายเสร็จปุ๊บรดน้ำอย่างเงี้ยมันความชุ่มชื้นของมันมันก็จะยังมีอยู่มันก็จะไปต่อได้เร็วฟื้นตัวได้เร็วนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นวิธีการย้ายก็คือผมจะย้ายช่วง เช้ามืดหรือไม่ก็ตอนเย็นๆไปเลยอะครับ ที่อากาศมันไม่อบอ้าว โอเค เนี่ยครับเราก็ได้ละ2ต้น ก็ค่อยๆย้ายไปทีละต้นทีละต้นไปอย่างเงี้ยครับมันจะ เสียเวลาหน่อยแต่ก็ มันจะคัดต้นได้ด้วยว่าต้นไหนไม่ค่อยแข็งแรงต้นไหน แตกใบน้อยอย่างเงี้ยเราก็จะไม่เอามาปลูกต่อ เพราะว่า ถามว่าปลูกได้ไหมมันก็ปลูกได้แต่มันก็จะเสียเวลาตรงที่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็โตไม่เต็มที่ พอโตไม่เต็มที่มันก็ทำให้ เสียโอกาสที่จะให้ต้นอื่นๆที่โตและแข็งแรงดีกว่ามาปลูกเอามาใช้งาน ได้น้ำหนักดีกว่าอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องคัดต้นหน่อย การเลี้ยงในบ่อหลุมตรงนี้ข้อดีของมันก็คือมันจะเป็นสารอาหารใครสารอาหารมันนะครับ แล้วรากแต่ละบ่อหลุมอ่ะมันก็จะเจริญเติบโตได้เต็มที่ไม่แย่งสารอาหารกัน เขาถึงนิยมเอามาเลี้ยงบ่อหลุมเลยหรือถ้าใครอยากจะข้ามขั้นตอนไปเลี้ยงในแปลงเพาะเลยก็ได้นะครับมันไม่ได้ผิดอะไร แต่แค่ พอเลี้ยงในแปลงเพาะใหญ่อะครับมันอาจจะ เจอแดดเจอสภาพอากาศเจออะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับที่มันร้อนจัดๆมันอาจจะทำให้ตายได้ง่ายๆคือเหมือนมันยังไม่แข็งแรงพอที่จะลง แปลงเพาะใหญ่อะครับแต่ถ้าเราเอามาไว้ในบ่อหลุมอย่างเงี้ย มันสามารถโยกย้ายได้ยกย้ายไปไหนก็ได้ทำให้ตอนนี้แดดร้อนจัดมากเราก็ย้ายมันไปก่อนเก็บไว้ในร่มก่อนอะไรเงี้ยครับเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนได้สะดวก รอให้มันแข็งแรงเต็มที่ เขาเรียกว่าอะไรอะรอให้มัน รากเดินต่างๆได้เต็มที่อะไรเต็มที่แล้วอย่างเงี้ยครับเรา ค่อยย้ายไปลงแปลงเพาะใหญ่อีกทีหนึ่ง เนี่ยครับหลักๆผมก็จะทำอย่างเงี้ย วนไปวนไปวนไปเรื่อยๆ ทุกอย่างมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ ใช้เวลาในการเรียนรู้ในการ อะไรหลายๆอย่างเยอะมากครับผักสลัด บางคนบอกว่าผักสลัดปลูกง่ายอย่างเงี้ยครับมันปลูกง่ายจริงนะครับแต่มันจะ ปลูกยังไงให้มันโตน้ำหนักดีแล้วก็ได้เฉลี่ยทุกต้นอย่างเงี้ยครับในการปลูกแบบ อินทรีย์แบบออร์แกนิกแบบนี้นะครับปลูกกระดินอย่างเงี้ย มันไม่ง่ายเลยนะครับผมมันจะต้องอาศัยระยะเวลาแล้วก็เรื่องสภาพอากาศ เรื่องดินเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรเยอะแยะไปหมดครับ ถ้าเพื่อนๆคิดจะปลูกแบบเอาไปทำธุรกิจอะครับ ปลูกแบบจริงจังทำเป็นธุรกิจอย่างเงี้ยมันไม่ง่ายเลย เพราะนั้นมันก็จะต้องเรียนรู้แก้ปัญหาไปในแต่ละรอบไปเรื่อยๆครับเพราะว่าสภาพอากาศเราก็ เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาในบ้านเราอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องศึกษามันแล้วก็ ต้องแก้ปัญหาว่า ผักเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราเจอปัญหานี้เราจะแก้มันยังไงอย่างเงี้ย เห็นไหมครับว่ารากแต่ละต้นมันจะเจริญได้ดีมากๆแล้วเวลา เราย้ายมันมาแปลงเพาะ บ่อหลุมอย่างเงี้ยครับมันก็ เจริญเติบโตได้ดี ตอนย้ายก็อย่าพยายามให้รากมันขาดนะครับ ค่อยๆค่อยๆเขี่ยทีละนิดเขี่ยทีละนิดอย่างเงี้ยครับเพราะบางทีรากมันยึดติดกับต้นอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็พยายามให้มันอยู่ตรงกลางไว้ มันจะได้จัดการได้ง่าย แล้วเราก็ค่อยๆมือเบาๆเขี่ยมัน เขี่ยมันลงหลุมอะไรเงี้ยครับ เนี่ยเราก็จะปลูก วิธีการก็จะเพาะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับขยายไปเรื่อยๆซึ่งตอนนี้ผมพยายามจะปลูกทุกๆ7 วันอยู่นะครับผม แต่มันก็ต้องดินก็ต้องพอด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็ต้อง อาศัยนั่นเหมือนกัน ถ้าไหนรู้สึกว่าดินมันน้อยเกินไปอย่างเงี้ยครับเราก็มาเติมได้ เติมดิน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวผมก็อาจจะตัดคลิปไปก่อนแล้วเดี๋ยวมา ถ่ายอีกทีตอนมันจบเลยแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้าใครคิดจะปลูกผักสลัดจริงๆก็อาจจะต้อง จะต้องแบบว่าอะไรจะต้องค่อยๆเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับยิ่งถ้าปลูกเป็นธุรกิจนะครับแบบเยอะๆมากจริงๆเงี้ยครับบางทีมันทำคนเดียวไม่ทัน มันอาจจะต้อง พอมีรายได้มีกำไรขึ้นมาแล้วก็อาจจะต้องหาคนช่วยสักคนหนึ่งเพื่อเอามาช่วยทำให้ ปลูกผักสลัดได้เร็วมากขึ้นอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะต้องเป็นประมาณนั้นไป โอเควันนี้ก็ แค่นี้แล้วกันนะครับ